ล้างไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะออกจากการดูเว็บไซต์ต่างๆ บนมือถือของเรา ช่วยแก้ปัญหามือถือช้าอืด ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวในช่วงแรกเราจะมาดูในฝั่งของ Android ก่อนนะครับ ใครใช้ iPhone iPad รอดูในช่วงถัดไป เดี๋ยวครูหนึ่งจะแนะนำ iPhone iPad ให้ด้วย ในช่วงนี้เรามาดูของ Android ก่อนครับ Android ให้ทำดังต่อไปนี้ไปที่ Google Chrome แล้วให้เราไปกดที่จุด 3 จุดมุมขวาบน ไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนลงไปครับ ไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์ แล้วเลื่อนไปครับ ไปหาคำว่าข้อมูลที่จัดเก็บนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ข้อมูลที่จัดเก็บกดเข้าไปครับ เราจะเห็นเว็บไซต์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ตัวที่สำคัญครับ มาดูตรงท้ายสุดเนี่ยครับ เราจะเห็นเขาจะบอกปริมาณหน่วยความจำนะครับ เห็นไหมครับ 61 เมกนี่ก็ครึ่งจิกเลยนะครับ 1.2 เมกเห็นไหมครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่ครับ อันนี้คือเว็บไซต์ที่เราเคยเข้าไปดูเว็บไซต์นั้นๆนะครับ แล้วประวัติหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยมันถูกจัดเก็บไว้ในมือถือของเรา ก็คืออยู่ใน Google Chrome ตัวนี้แหละ อันนี้คือไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะที่มันสะสมอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเคลียร์ข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ออกได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ออกปุ๊บเนี่ยเราจะได้พื้นที่กลับคืนมาด้วยนะครับ ตามจำนวนตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือปริมาณไฟล์ที่มันสูญเสียไปในเครื่องเราเนี่ยครับ ก็คือมันถูกเก็บเอาไว้นะครับ ถูกเก็บประวัติต่างๆ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราควรจะเอาออกครับ แต่ก่อนที่จะเอาออกได้นั้น เราต้องดูก่อนครับว่าเว็บไซต์ตัวเนี้ยมันมีความสำคัญกับเราไหม หรือเรายังใช้อยู่หรือเปล่า เราก็ต้องดูไล่ดูไปครับ อย่างเช่น ถ้าครูหนึ่งจะลบทีละตัวนะครับ ก็ลบแบบนี้กดเข้าไปนะครับ เลือกเว็บใดเว็บหนึ่งกดเข้าไปก่อน แล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ ข้อมูลจัดเก็บ 61 เมกตัวเนี้ย กดลงถังขยะไปเลยครับ กดล้าง ให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้มากดล้างข้อมูลและรีเซ็ตไปเลยนะครับ ก็คือเราไม่อยากเข้าเว็บไซต์นี้ สมมุติว่าเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เราไม่รู้จัก เราไม่เคยเข้าเลย ดังนั้นเราควรจะมากดล้างและรีเซ็ตแบบนี้นะครับ กดยืนยันล้างและรีเซ็ตออกไปแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งครับ กดเข้าไป ถ้าเราไม่กดถังขยะ เรากดตรงนี้ได้เลยไหม ก็ได้ครับ นี่ กดยืนยันครับ ล้างออกไปเลยเห็นไหมครับ หน่วยความจำเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการลบทีละอัน แต่ถ้าเกิดว่าเราดูไล่ดูแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เราไม่ได้สนใจและเราก็คงจะไม่อยากเข้าอีกต่อไปแล้ว พวกเว็บต่างๆ เนี่ย เราสามารถล้างออกหมดทีเดียวได้ ไม่ต้องไปกดทีละอันเหมือนที่ครูหนึ่งกดให้พวกเราดู ดังนั้นเราก็มาด้านล่างสุดเลยครับ เราเห็นคำว่าล้างข้อมูลทั้งหมดตัวนี้ครับ กดล้างข้อมูลทั้งหมด เขาจะบอกงี้เลยครับ การดำเนินการนี้จะล้างข้อมูลและคุกกี้เว็บไซต์ต่างๆ ที่จัดเก็บไว้รวมทั้งสิ้น 1.3 เมก เห็นไหมครับ คุณจะออกจากระบบทุกเว็บไซต์ และระบบจะล้างข้อมูลออฟไลน์ทั้งหมด ก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเราเองก่อนว่าเว็บไซต์ต่างๆ นั้นเป็นเว็บไซต์ที่มีความสำคัญกับเราไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยเข้าเลย แล้วก็ไม่ได้อยากเข้าอยู่แล้วด้วย บังเอิญมันเป็นเว็บไซต์ที่มันเป็นพวกไวรัส พวกแฝงเข้ามาแล้วเราเผลอไปกดเนี่ย อันเนี้ยควรจะล้างออก ดังนั้นเราก็มากดล้างได้เลยครับ กดล้าง เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ พอว่างเปล่าแบบนี้แล้วก็ถือว่าเคลียร์แล้ว เราได้หน่วยความจำเพิ่มขึ้นมากแน่นอน ทำแบบนี้กันในฝั่งของ Android เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ iOS กันบ้างนะครับ ก็คือ iPhone iPad นะครับ ว่าจะทำยังไง ซึ่งเมนูมันจะต่างกันกับ Android เลยครับไปดูกัน iPhone iPad นะครับทำดังต่อไปนี้ ไปที่ Google Chrome ไปที่จุด 3 จุดมุมขวาล่างครับ ไปที่ประวัติเข้าชมตรงนี้ครับ เราเห็นประวัติเยอะแยะมากมายเลยโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถล้างออกได้เหมือนกับในฝั่งของ Android แต่ทีนี้อย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ในฝั่งของ Android ก็คือเราต้องเช็คดูก่อนครับว่าไอ้พวกเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราอยากจะเข้าอีกไหมหรือว่ามันมีความสำคัญกับเราหรือเปล่า ถ้ามันมีความสำคัญกับเรา เราก็เลือกลบทีละอันอย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ วิธีการลบทีละอันให้ทำแบบนี้ครับ ให้เราเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราต้องการจะลบแล้วกดค้างไว้ เขาจะมีคำสั่งขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกลบ ออกไปแล้วเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากลบทีละอันก็คือเช็คดูหมดแล้วว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย เราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ก็คือเราแค่เข้าไปดูเฉยๆ ดังนั้นเราก็สามารถกดล้างทีเดียวได้เลย มาตรงนี้ครับ ล้างข้อมูลการท่องเว็บตรงนี้ครับ กดตรงนี้เลย กดปุ๊บ เขาจะมีข้อความโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้ว่าประวัติการเข้าชม คุกกี้ รูปภาพไฟล์ cache เห็นไหมครับรหัสผ่าน ป้อนข้อมูลอัตโนมัติ เขาจะติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้ เราสามารถที่จะเอาเครื่องหมายถูกต่างๆ นี้ออกได้ ก็คือเราไม่ต้องการให้เขาลบรหัสผ่าน เราก็ออกได้อย่างนี้ รหัสผ่านนี้คืออะไร รหัสผ่านนี้คือรหัสที่เราเคยเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ต่างๆ ถ้าเกิดเรากลัวว่าเราจะไม่สามารถกลับเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ นั้นได้ เพราะเราลืมรหัสผ่านไปแล้ว เราก็เอาเครื่องหมายถูกเนี่ยออกเอาออกแบบนี้ แต่ในที่นี้ของครูหนึ่งเนี่ยติ๊กไปเลย เพราะว่าครูหนึ่งจำได้หมดครูหนึ่งเอาออกหมดเลยแบบนี้ เพราะว่าไฟล์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยครูหนึ่งไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างว่า username password เข้าเว็บต่างๆเนี่ยครูหนึ่งจำได้ ถ้าใครจำไม่ได้แนะนำให้เอาออก ถ้าใครจำไม่ได้แนะนำให้เอาเครื่องหมายถูกออกแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยของเราเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่สามารถกลับเข้าเว็บไซต์ได้เพราะว่าเราลืมรหัสผ่านเราก็เอาออก แต่ในที่นี้ครูหนึ่งจะเอา ติ๊กเครื่องหมายถูกก็คือยืนยันว่าให้มันเคลียร์ออกให้หมดเลยแบบนี้ และเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ให้เรามาดูตรงนี้ช่วงเวลาเนี่ยครับให้เรากดเข้าไป เราต้องการช่วงเวลาไหน ในที่นี้ครูหนึ่งจะตั้งแต่ต้นเลยแบบนี้ แล้วก็กดย้อนกลับไป มันก็จะระบุเป็นตั้งแต่ต้นตั้งแต่เราเริ่มใช้ iPhone เครื่องนี้ของเรา เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็มากดเสร็จสิ้น หลังจากนี้แล้วเราก็มากดล้างข้อมูลการท่องเว็บ แล้วก็มากดตรงนี้ครับนำออกข้อมูลที่เรียกดู กดยืนยันครับนำออกข้อมูลที่เรียกดู เขาก็จะทำการล้างออกให้เรานะครับ เมื่อกี้เขาล้างไปแล้วนะครับ เมื่อล้างตามนี้แล้วก็กดเสร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับนะฮะแล้วก็กดเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วครับทีนี้สังเกตตรงนี้ไหมครับ มันจะออกจากระบบไปเลยเห็นไหมครับ ก็คือประวัติเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ที่ครูหนึ่งเคยเข้ารวมถึง Google Chrome ตัวนี้ด้วย มันก็ออกไปด้วย อย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้ก็คือ ถ้าเราจำ username password ไม่ได้ ห้ามติ๊กเครื่องหมายถูกตรงตำแหน่งจดจำ password นะครับ ห้ามติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนั้น ให้ละเอาไว้ แต่ในที่นี้ครูหนึ่งจำได้ทั้งหมด ดังนั้นครูหนึ่งก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเอาไว้ แล้วมันก็จะออกสู่ระบบแบบนี้ทำไมเราถึงต้องล้างแบบนี้นะครับในฝั่งของ iPhone เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมิจฉาชีพอ่ะมันปล่อยไวรัสมาทางเว็บไซต์ต่างๆ แล้วเราเผลอไปกด อย่างเช่นเราไปเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ของเขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะแฮ็กข้อมูลเราได้ เราก็ทำการเคลียร์แบบนี้เนี่ยครับในฝั่งของ iPhone iPad ก็ทำตามนี้กันได้เลยนะครับ
เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถทำให้เวลาเราเข้าเว็บไซต์ต่างๆ มันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแล้ว แถมยังช่วยแก้ปัญหามือถือเรามีหน่วยความจำเต็มด้วย เพราะว่าเราเคลียร์ประวัติการท่องเว็บต่างๆ ที่เราไม่ได้สนใจ หรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเว็บนั้นแล้วออกไปจากมือถือเรา พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ